สวัสดีค่ะ 3 นาทีนะคะ เรียนรู้กฎแรงดึงดูดแบบง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะมาสอนคนที่ไม่รู้นะคะ เราจะพูดกับเขาให้เขาเข้าใจมันนะคะ ได้แบบง่ายๆได้ยังไงภายใน 3 นาทีนะคะ สาเหตุว่าทำไมวันนี้ถึงอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ชาไม่ได้เป็นไลฟ์โค้ชไม่ได้เก่งหรืออะไรนะคะ ก็ศึกษามาพร้อมๆกับทุกคนนะคะ เก็บความรู้ของแต่ละคนมานะคะ แต่อาศัยว่าพอเราเรียนรู้ได้แล้ว เราก็มองย้อนกลับไปในอดีตว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เขาพูดอะมันจริงหรือเปล่านะคะ เนื่องจากชามีน้องสาวคนนึงนะคะ อายุประมาณ 18-19 นะคะ น้องเป็นเด็กวัยรุ่น วันหนึ่งนั่งรถไปทำงานด้วยกันเอาไม่ใช่ วันหนึ่งกำลังนั่งรถกลับบ้าน แล้วน้องเขาก็พูดขึ้นมาว่า พี่หนูอยากรวยจังเลย คราวนี้เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเด็กวัยรุ่นน่ะเราอยากจะให้เขาได้รู้จักกับเรื่องนี้นะคะ เรื่องกฎแรงดึงดูด เผื่อว่าเขาได้แบบว่าเอามา adapt ใช้กับชีวิตนะคะ เด็กยุคใหม่ถ้าเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้อย่างรวดเร็ว ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แต่พอชาพูดขึ้นมาว่า น่าจะลองไปเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดนะ น้องคนนี้ค่ะเขาก็เลยบอกขึ้นมาว่า หนูสนใจอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากกว่านามธรรม เอ๊ะ คราวนี้พอเราฟังปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราจะพูดยังไงในระยะเวลาแค่ 1-2 นาทีเพื่อให้เขารู้สึกว่า อ๋อ ในสิ่งที่เราพูดเนี่ย มันหมายความว่าอะไร ชาก็เลยอธิบายไปง่ายๆแค่ว่า ความจริงแล้วอ่ะกฎแรงดึงดูดนะคะ มันก็แค่ สำหรับชานะคะ ชามองว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ย มันเป็นเหมือน การที่เราต้องการอะไรสักสิ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ตั้งเป้าหมายมันไว้ในอนาคตนะคะ คือมันจะมีคำหนึ่งที่โบราณเขาเรียกว่า เกลียดอะไรแล้วจะได้อย่างนั้น ซึ่งคำนี้มันจริงนะ เพราะชาเมื่อก่อนเนี่ยเราแยกไม่ออกระหว่าง เราชอบอะไรกับเราเกลียดอะไร เพราะว่าเมื่อเรานึกถึงอะไรที่มากๆ มันก็จะเป็นการดึงเข้ามาดึงเข้ามาเหมือนคำว่าดึงดูดอะค่ะ คือนำพาเข้ามาสู่ชีวิตเรานะคะ แต่แล้วคราวนี้เนี่ยเมื่อเราได้มาเรียนรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเราควรนึกถึงสิ่งที่เราชอบมากกว่า คือชอบอะไร ก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีเป้าหมาย เมื่อเราคิดว่าเอ้ยเราอยากรวย เรามีเป้าหมายแล้วในอนาคต สิ่งหนึ่งที่ชามองว่ามันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้คือ 1ฉันมีเป้าหมายแล้วว่าฉันอยากจะรวย 2จะมีเหตุการณ์ต่างๆ หรือสิ่งต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นจากภายในและภายนอก นำพาเราให้เราได้ไปกระทำสิ่งนั้นๆ เช่น 1ถ้าน้องยังเรียนหนังสืออยู่ น้องจะค้นพบว่าน้องอยากเรียนเกี่ยวกับอะไร 2น้องค้นพบว่าน้องเรียนมหาลัยอะไร หรือน้องมีเป้าหมายในอนาคตว่าน้องจะทำงานอะไรที่จะทำให้น้องรวยนะคะชาจึงมองว่าเนี่ยแหละคือนิยามของคำว่ากฎแรงดึงดูด คือเมื่อคุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจน แล้วคุณก็ ทำทุกวิถีทางค่ะเพื่อไปให้ถึง จุดจุดนั้นอย่างที่คุณต้องการ โดยที่มันจะ มีเรื่องบังเอิญด้วยนะ ก็คือจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ ที่ทำให้คุณได้ไปพบปะ เจอกับคนต่างๆ ที่จะนำคุณไปสู่เหตุการณ์นั้นนะคะ เมื่อคุณมีความปรารถนาอย่างเข้มข้น ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้คุณไม่รู้ว่ากฎแรงดึงดูดคืออะไร คุณคิดอย่างเดียวค่ะ คุณต้องการให้ชีวิตคุณเป็นยังไง คุณแค่ นึกถึงสิ่งที่คุณชอบนะคะ แล้วสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณอยากเป็นจะเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคตนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับช่าเองนั้นก็อยากจะเป็นหนึ่งบุคคลนะคะ ที่แชร์เรื่องราวดีๆ ให้กับหลายๆคนนะคะ เพราะช่ามองว่าการคิดบวกอะค่ะ มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยเดินไปในทางที่ ดีมากกว่า เพราะว่า ถ้าภายในเราดีอะค่ะ สุขภาพจิตใจเราดี มันก็นำพามาสู่ เรื่องราวดีๆ ภายนอก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ